ไวไวเตอเยิน พับพับ ไวไวเตอเยิน พับพับ กูนังเกียต่อยสีนางโป โอ้ยกูนังกุ้งกิ้ง
สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับรายการพล่ามหนังหลังดูกับผม KAMO ไก่เนี้ยนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Vanguard หรือในชื่อไทยหน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกเห็นชื่อหนังภาษาไทยแบบนี้มีคำว่าฟัดฟัดแบบนี้นะครับไม่ต้องเห็นหน้าหนังไม่ต้องเห็นโปสเตอร์หนังนี่ก็คงรู้กันแล้วครับว่าต้องเป็นหนังแอคชั่นสไตล์ลุงเฉินหลงกันแน่นอนครับซึ่งตัวหนังได้เรทในไทยที่นสิบสามบวกครับความยาวของหนังทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีจบแล้วเนี่ยอันนี้สำคัญเลยครับเพราะตามขนบหนังที่พระยี่ห้อลุงเฉินหลงเนี่ยจะมีการเอาเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ดูไปพร้อมๆกับเครดิตครับอันนี้ครับถ้าหนังจบแล้วเนี่ยใครไม่รีบกลับบ้านหรือออกไปห้องน้ำก็นั่งดูกันเพลินๆได้เลยครับเหมือนได้รู้เทคนิคว่าฉากนั้นฉากนี้ที่เราดูไปแล้วเนี่ยเขาถ่ายทำกันยังไงเขาใช้เทคนิคอะไรกันบ้างครับช่วงนี้ก็ถือว่าเพลินๆดีเหมือนกันครับหนังจัดจำหน่ายโดย Warner Brothers อีกแล้วครับท่านนะครับและสุดท้ายหนังกำกับโดยสแตนลีย์ตงที่เคยกำกับหนังของลุงเฉินหลงมาแล้วสองเรื่องอย่าง The Mist ในปี สองพันห้า และกังฟูโยคะในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเลยครับและ Vanguard หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกเนี่ยเรื่องราวย่อๆก็จะเล่าถึงองค์กรรักษาความปลอดภัยระดับโลกอย่าง Vanguard แม่อันนี้ถ้าว่าตามคอนเซปต์ขององค์กรนี้แล้วนะครับนึกถึงพวกสำนักคุ้มภัยในหนังจีนกำลังภายในแปลกๆเลยครับแล้ว Vanguard เนี่ยก็ได้เข้าไปพัวพันกับเรื่องราวลักพาตัวนักธุรกิจชาวจีนกับลูกสาวโดยพวกผู้ก่อการร้ายข้ามชาตินู่นแหละครับและสุดท้ายเหตุการณ์ได้บานปลายจนไปถึงเกี่ยวข้องกับการก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ซึ่งเป็นหน้าที่ขององค์กร Vanguard ที่จะยับยั้งและขัดขวางเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยลุงเฉินหลงแกยังจะเล่นฉากสตันท์ใหญ่ๆให้ดูไหวไหมนะครับต้องตามไปดูกันแล้วครับในโรงภาพยนตร์วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยครับผมและสำหรับใครที่ง้างเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยอารมณ์อยากดูหนังจีนแอคชั่นบู๊ล้างผลาญตามล้างตามเช็ดตามสไตล์ของลุงเฉินหลงแกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์ความบันเทิงที่ว่ามาได้อย่างครบถ้วนเลยครับซึ่งว่ากันที่เนื้อเรื่องแล้ว Vanguard เป็นหนังที่ดูง่ายเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้แฟนๆรอกันนานเลยครับหนังเข้าช่วงสนุกแบบรวดเร็วทันใจกันตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับแบบคุยกันแป๊บเดียวนี่ก็เข้าฉากแอคชั่นกันเลยครับและถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือนเราดูลิเกเลยครับเจรจากันแป๊บเดียวบู๊เลยอะไรพันนั้นเลยครับและการเล่าเรื่องของหนังเนี่ยก็จะยึด pattern แบบนี้ไปตลอดเรื่องครับซึ่งทำให้หนังไม่มีช่วงที่เหนื่อยหรือช่วงน่าเบื่อเลยครับแล้วในส่วนของชื่อหนังที่ว่าฟัดกันข้ามโลกนี่ก็เรียกได้ว่าหนังพาไปฟัดพาไปทัวร์กันข้ามโลกข้ามหลายประเทศกันจริงๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนไต้หวันแอฟริกาตะวันออกกลางไปถึงดูไบนู่นเลยครับแต่การไปทัวร์ไปฟัดกันในประเทศต่างๆเนี่ยในแต่ละช่วงของเนื้อเรื่องหนังก็จะแบ่งเล่ากันเป็นลำดับชัดเจนเหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่เลยครับผ่านฉากหนึ่งไปฉากสองจนไปถึงฉากสุดท้ายอะไรทำนองนั้นเลยครับและในส่วนของฉากแอคชั่นเนี่ยก็มีกันเยอะและหลายแบบเรียกได้ว่าชอบดูแบบไหนก็จัดมาให้เลือกกันเลยจ้าอะไรประมาณนั้นเลยครับทั้งแอคชั่นการต่อสู้ประชิดตัว แบบชุลมุนวุ่นวายตามสไตล์หนังลุงเฉินหลงที่จะออกแนวเป็นทุรักทุเล fighter แบบหยิบนั่นจับนี่มาประกอบการต่อสู้ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่า create ได้ค่อนข้างดูดีดูสนุกแบบบู๊ปนฮาอย่างที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับหนังของลุงแกนะครับและก็รวมไปถึงซีนเสี่ยงอันตรายผาดโผนไล่ล่าที่เป็นเครื่องหมายการค้าของหนังลุงแกอีกอย่างเหมือนกันครับนี่ก็มีให้เห็นและทำออกมาได้สนุกเหมือนกันครับซึ่งตรงนี้มีให้ดูทั้งซีนบนบกและในน้ำเลยครับและฉากแอคชั่นบู๊ยิงกันสนั่นเมืองด้วยปืนหรืออาวุธสงครามในเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงกันด้วยอาวุธปืนชิงไหวชิงพริบสู้กันด้วยกลยุทธ์ทางการทหารเนี่ยที่ทำออกมาได้ดีและดูสนุกเลยทีเดียวครับอ้อและที่ลืมไม่ได้เลยครับซีนแอคชั่นที่เล่นกับสัตว์เนี่ยมันก็จะสนุกและก็ตลกดีเหมือนกันครับแล้วก็จะมีส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็ตรงที่ว่าหนังมีความโชว์เทคโนโลยีต่างๆราวกับว่าจะประกาศให้รู้เลยว่าคนจีนเนี่ยไฮเทคไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับจุดนี้นะครับจึงมีของเล่นออกมาให้ดูออกมาโชว์ในหนังกันเยอะเลยครับและก็ทำออกมาได้ดีด้วยครับแล้วก็ค่อนไปทางชอบด้วยครับตรงนี้ครับส่วนนี้ครับโดยเฉพาะไอ้รถที่เปลี่ยนเป็นเรือได้เนี่ยแม่มันค่อนข้างจะโดนใจผมจริงๆเลยครับแล้วก็ในส่วนของงาน ซี จี ครับนี่ก็คงไม่พูดถึงไม่ได้ครับซึ่งจากที่เราดูในตัวอย่างใน YouTube เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ซี จี ที่ใช้ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะดูลอยๆครับแต่พอไปดูหนังจริงเนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่ามันไม่ลอยเท่าไหร่ครับไม่ลอยเท่าใน YouTube ครับแต่ในส่วนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมดูในโรงในระบบธรรมดาก็เป็นได้ครับถึงมันเลยดูไม่ค่อยลอยครับถ้าไปดูในโรงที่เป็นระบบดิจิตอลเนี่ยอาจจะลอยพอๆกันใน YouTube ก็ได้ครับแต่ถึงครั้นจะบอกว่ามันจะดูไม่ค่อยลอยมากก็ตามทีครับจุดด้อยของงาน ซี จี เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงความ smooth ของแอนิเมชันเนี่ยแหละครับที่มันแยกออกได้ง่ายเลยครับว่ามีอะไรบ้างหรือซีนไหนที่มันเป็น ซี จี ครับอะไรที่เป็นของจริงอะไรที่เป็นของที่เขียนขึ้นมาแต่ในภาพรวมเนี่ยก็ต้องมองว่างาน ซี จี ของภาพยนตร์จีนเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งถ้าจะชี้ให้ดูชัดๆในเรื่องนี้ก็คือความกล้าโชว์ ซี จี สัตว์ในซีนต่างๆในซีนแอคชั่นที่มีสัตว์ประกอบฉากนั่นแหละครับและก็คิดว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ย ซี จี ของภาพยนตร์จีนก็คงเนียนกริบกว่านี้ไม่แพ้ ซี จี ของหนังฝรั่งแน่นอนครับและในส่วนของนักแสดงในเรื่องคนแรกก็พ่อใหญ่แจ็คกี้ชาหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเฉินหลงนั่นแหละครับบทในเรื่องนี้ก็เป็นระดับหัวหน้าองค์กรสำนักคุ้มภัยสากลอย่าง Vanguard เนี่ยถึงหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังบู๊ที่พระยี่ห้อว่าเป็นหนังแอคชั่นมันฮาแบบเฉินหลงนะครับแต่หนังเรื่องนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าจากที่พ่อใหญ่แกเคยเล่นเคยเป็นดารานำจ๋าแบบเป็นตัวแบกชัดเจนจากผลงานเก่าๆเรื่องอื่นของแกเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยแกมาแค่ประคองแล้วก็ผลักดันดาราเด็กๆรุ่นใหม่ๆอย่างชัดเจนเลยครับแต่ในเรื่องเนี่ยก็ยังมีซีนแอคชั่นสนุกปนฮาแบบที่แกถนัดเล่นให้ดูกันอยู่นะครับซ้ำยังแสดงให้เห็นด้วยว่าดาราเด็กๆรุ่นใหม่ๆในเรื่องเนี่ยถึงจะให้แสดงเลียนแบบแก ยังไงในเรื่องเนี่ยก็ยังห่างชั้นหรือแสดงได้ไม่เท่าแกแสดงเองเลยครับคนต่อมาก็หยางหยางอย่างที่กล่าวไปแล้วในเมื่อกี้ครับว่าลุงแจ็คกี้ชานแกออกแนวแนวเป็นป่าดันให้ดาราเด็กๆรุ่นใหม่ๆแสดงแอคชั่นแทนแกแล้วครับและดาราเด็กอย่างอย่างอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้รับหน้าที่แสดงแอคชั่นในส่วนที่มันดูเป็นแอคชั่นจริงๆจังๆและฉาก stunt เสี่ยงอันตรายในเรื่องเนี่ยซึ่งเรื่องนี้เราจะเห็นว่าลุงเฉินหลงแกเนี่ยเพลาๆลงเยอะแล้วครับแล้วแบบมีทีท่าว่ากูไม่เล่นแล้วแหละอย่างชัดเจนครับ
อย่างนี้ต้องโดดเดี๋ยวเฮ้ยตรงนั้นมีบันไดมีด้วยเหรอ
และพ่อหนุ่มหยางหยางเนี่ยก็แสดงออกมาได้ดีเลยครับแต่มันจะเสียอยู่ตรงว่าในเรื่องนี้มันไม่มีฉากไหนที่มันดูยิ่งใหญ่หรือถึงใจเท่าฉากที่ลุงเฉินหลงแกได้แสดงไว้เมื่อตอนหนุ่มๆในหนังเรื่องอื่นๆเลยครับอ้ายหลุนนี่ก็เป็นดารารุ่นใหม่อีกคนหนึ่งครับที่ในเรื่องเราจะเห็นว่าคนนี้สืบทอดหรือรับช่วงเล่นแอคชั่นที่ผมว่าเป็นแอคชั่นแบบทุลักทุเล fighting ที่เล่นกับสิ่งของรอบข้างที่แล้วแต่อะไรจะใกล้มือก็คว้ามาใช้ได้นะครับให้มันออกมาเป็นแอคชั่นที่มันสนุกปนฮาแต่ก็เข้าอีรอบเดิมครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยแกก็แสดงได้ไม่ดีเท่าต้นฉบับลุงเฉินหลงอีกเช่นกันครับซึ่งไอข้อเปรียบเทียบเนี้ยมองกันเห็นเห็นเปรียบเทียบกันได้เลยในเรื่องนี้ครับแต่ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมบ้างหรือเปล่าครับว่าเคมีของนักแสดงสามคนเนี่ยมันได้อารมณ์คล้ายๆเฉินหลงหงจินเป่าแล้วก็หยวนเปียวในอดีตได้เล็กๆเหมือนกันเลยครับคราวนี้มาพูดถึงดาราฝ่ายหญิงกันบ้างครับคนแรกก็มียามูฉีนอกจากจะสวยแล้วแอคชั่นเนี่ยก็ยังมีท่วงท่าที่สวยงามและก็แข็งแรงด้วยครับการแสดงก็ดีครับและแถมมีฉาก service ให้หนุ่มๆได้ดูกันกระชุ่มกระชวยในหนังด้วยครับอีกคนนึงนี่ก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็ซูรั่วหานคนนี้ความสวยเนี่ยตรงสเปคผมที่สุดในเรื่องแล้วครับอ๋อในส่วนนี้นะครับเลยจะพูดถึงนักพากย์ไปด้วยเลยครับในเรื่องเนี่ยทุกๆคนก็พากย์กันได้ดีอยู่แล้วครับสำหรับนักพากย์ที่มาพากย์กันนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นนักพากย์ที่เราคุ้นเสียงกันดีอยู่แล้วครับแต่ที่จะไม่คุ้นสักหน่อยสำหรับเด็กรุ่นใหม่ก็ตรงเสียงลุงแจ็คกี้ชาหรือเฉินหลงของเราเนี่ยแหละครับที่คราวนี้เนี่ยค่ายวอร์เนอร์บราเธอร์แกเป็นคนจะจำหน่ายเนี่ยแกก็เลยใช้บริการของอารองเขามูลคดีมาพากย์แทนนะโต๊ะที่เป็นเสียงที่เราคุ้นเคยกันประจำประจำครับนะโต๊ะพันธมิตรนั่นแหละครับส่วนตัวเนี่ยผมว่างานพากย์ออกมาดีเลยครับแล้วก็อารองแกก็พากย์เฉินหลงมาตั้งแต่สมัยที่ทีมพันธมิตรยังไม่ก่อตั้งนู่นนะครับเด็กๆหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันเลยไม่คุ้นเลยไม่ชินเสียงอาแกเท่าไหร่ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเสียงของอาแกเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกของหนังมันลดลงไปเลยครับแล้วก็ในส่วนของข้อเสียของหนังครับอย่างแรกเลยก็ตรงเนื้อเรื่องและก็การเล่าเรื่องที่มันเป็นจังหวะลิเกอย่างที่ผมได้ว่าไปแล้วนั่นแหละครับซึ่งมันก็โอเคตรงความกระชับของหนังและก็ทำให้หนังไม่เหนื่อยก็จริงครับแต่มันมาพร้อมกับความรวมของบทและก็เนื้อเรื่องครับรวมไปถึงไอซีนที่หนังเขาทำออกมาอยากให้เราซึ้งอยากให้เราอินเนี่ยเราก็ไม่อินไปด้วยเลยครับและไอจังหวะลิเกที่ว่ามันก็มีอีกอย่างที่ตลกครับคือฉากที่พวกพระเอกคุยกันแล้วก็ตัดมาที่ผู้ร้ายคุยกันเนี่ยพอทั้งสองกลุ่มมันคุยกันได้ความจบปุ๊บเนี่ยตัดฉากมาอีกทีเนี่ยคือมันเจอกันแล้วครับมันอารมณ์เหมือนคล้ายๆว่า นึกถึงภาพโรงลิเกพระเอกกับผู้ร้ายเนี่ยเข้าฉากไปแล้วออกฉากมาเจอกันใหม่อะไรประมาณนั้นเลยครับหรือมันจะมีตัวละครประกอบอยู่ สองสาม ตัวครับที่อยู่กลางเรื่องเนี่ยมันก็โผล่มาแล้วก็มีซีนเด่นๆให้เราดูเลยครับเหมือนต้นเรื่องเนี่ยดารามันมาแสดงไม่ทันอะไรประมาณนี้มาเอากลางเรื่องเนี่ยก็ขึ้นแสดงแม่งตรงกลางเรื่องเลยอะไรประมาณนั้นครับจับโผล่มาตรงกลางเรื่องเลยครับง่ายดีครับและก็ขัดใจมากๆเลยครับก็ไอ้ตรงที่ว่าอาวุธการก่อการร้ายที่มันปูมาว่าร้ายกาจมากมายซะเหลือเกินอะไรเนี่ยพอเอาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายกาจเท่าที่ปูไว้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องครับและสุดท้ายเลยครับในหนังมีการใช้ ซี จี แล้วก็ green screen เยอะเกินไปครับทั้งในซีนผาดโผนเสี่ยงตายหรือในซีนโชว์ของเล่นไฮเทคเนี่ยซึ่งถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ดูเบื้องหลังตอนเครดิตก็ตามทีครับระหว่างดูเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยครับว่าฉากไหนมันเป็น ซี จี หรือฉากไหนมันเป็น green screen บ้างครับก็อย่างที่บอกครับ ซี จี เรื่องนี้มันไม่ค่อยจะเนียนกริบเท่าไหร่อยู่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดเหมือนผมสงสัยเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะครับว่าไอ้รถที่แปลงเป็นเรือได้ในเรื่องเนี่ยมันของจริงหรือมัน ซี จี กันแน่วะจนได้เห็นฉากเบื้องหลังตรงเครดิตนั่นแหละครับถึงได้ร้องอ๋อถึงได้หายสงสัยไปครับโดยสรุปหนังเรื่องนี้มันดูดีดูสนุกตรงแอคชั่นมันๆสไตล์ลุงเฉินหลงนั่นเลยครับซึ่งถ้ามองข้ามเรื่อง ซี จี ที่มันไม่ค่อยจะเนียนกริบเท่าที่ควรหรือเรื่องบทรวมถึงเรื่องการเล่าเรื่องและการที่มันเป็นหนังอวยคนจีนจ๋าแถมดูเป็นหนังเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างจีนกับอาหรับซะอย่างนั้นเลยครับซึ่งถ้าไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องต่างๆเราเนี่ยก็จะ enjoy กับหนังได้เลยครับและคะแนนที่จะให้เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกันไว้แค่นี้ไปแล้วครับผิดพลาดประการใดเนี่ยตกหล่นตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับแล้วก็ก่อนไปเนี่ยครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ดูวิดีโอต่างๆของช่องด้วยครับวันนี้ไปกันแค่นี้แล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ